สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกเกรดพรีเมียมมานำเสนอนะครับ มาพร้อมกล่องเปิดข้างแบบนี้เลยนะครับผม สินค้าพร้อมปลอกหนังแท้แกะลายนะครับสวยๆเลยนะครับเล่มนี้มีตัวล็อกให้หนึ่งตัวนะครับ ปลอกกับด้ามนี่เข้ากันมากนะครับลงล็อกเป๊ะๆนะครับผม ด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดนะครับปลอกหนังหนาๆเลยนะครับมาดูรายละเอียดมีดกันนะครับผม เล่มนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับเมื่อตอนแรกๆนะครับวันนี้ของเข้ามาใหม่นะครับขายดีอยู่นะครับเล่มนี้บอกเลย นี่ครับ เล่มนี้เป็นมีดพกสั้นนะครับแบรนด์ไนเคปเลอร์นะครับผม ความยาวรวม สิบจุดห้า นิ้วนะครับ ใบมีดเหล็ก เก้า ซี อาร์ นะครับแข็งแรงค่าความแข็งสูงนะครับใช้งานหนักได้นะครับรับประกันทรงโบวี่นะครับ สวยงามแน่นอนนะครับเล่มนี้ งานดีนะครับละเอียดกริบนะครับผม ยาวรวม สิบจุดห้า นิ้วใบมีดยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะครับความกว้างใบมีด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ สันหนา สี่ มิลนะครับเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับกาดเป็นแบบสวมนะครับ ด้ามจับเป็นไม้มะเกลือแท้นะครับผมลายสวยยึดหมุดสองตัวสันท้ายมีรูรอยเชือกนะครับผมสวยงามแน่นอนนะครับเล่มนี้ด้ามจับยาวห้านิ้วใบมีด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ สัน slope นะครับผมนี่จะกว้างตรงช่วงแรกครับแล้ว slope เล็กลงนะครับผม สวยแน่นอนนะครับเล่มนี้เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ เล่มนี้น้ำหนักพร้อมปลอกสามร้อยยี่สิบหกกรัมนะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับรับประกันให้ทุกเล่ม เดี๋ยวมาดูความคมกันนะครับคมกริบแน่นอนนะครับผม คมหวานเจี๊ยบนะครับเล่มนี้ ผมมีของมาไม่เยอะนะครับมีมาแค่แปดเล่มนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม ราคาเบาๆนะครับเล่มนี้นะครับห้าร้อยสามสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าโอนลดให้ห้าร้อยถ้วนๆนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางมันต้องเสียค่าส่งเพิ่มนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้าใจนะครับ สวยแน่นอนนะครับใบมีดทรงสวยมีมิตินะครับผมนี่ เลเซอร์ปั๊มตาแบรนด์นะครับของแท้นะครับผมสวยแน่นอน งานดีนะครับเนียนกริบนะครับเล่มนี้ มีดพกทรงโบวี่ครับแนวต่อสู้ป้องกันตัวนะครับผมปลายแหลมนะครับคมกริบ ใบมีดยาวนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วนี่ก็เหลือๆแล้วนะครับผม ผมมีของมาแค่แปดเล่มนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจก็ ทักมาได้เลยนะครับทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับทางไลน์ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์แมนมีดเดินป่านะครับผม ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะนำมีดสวยๆมาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆนะครับเล่มนี้ได้กำไรหลักสิบเช่นเคยนะครับสวยแน่นอนนะครับผม พกพาง่ายนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับผม เดี๋ยวมาวัดความคมให้ดูอีกครั้งนะครับเดี๋ยวจะไม่นี่ คมจัดๆเลยนะครับผม ช่วงกาดรอยต่อนี่ไม่มีเลยนะครับเนียนกริบนะครับกาดเป็นแบบสวมนะครับผม งานดีมากๆนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับมีมาแค่แปดเล่มนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวสงกรานต์จะนำมีดช่างไทยมาแบ่งปันนะครับมีดช่างอุทัยมีดพับมีดพกนะครับดาบดาบก็มีนะครับผมสวยแน่นอนนะครับผม รอกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวสงกรานต์ได้หยุดงานขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับแมนมีดเดินป่า ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับรับประกันให้ทุกเล่มนะครับไม่มีเสียแน่นอนนะครับชื่อนี้ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับรุ่นนี้นะครับ Night Kevlar นะครับห้าร้อยสามสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าโอนลดให้ห้าร้อยถ้วนๆนะครับถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับผม สวยแน่นอนนะครับค่าส่งเก็บเงินปลายทางก็ประมาณเจ็ดสิบบาทหก หกสิบ เจ็ดสิบนะครับผม สวยแน่นอนนะครับผม แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ